Mr. Taxi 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 ソトム女子女子女子けど簡単にかいかなのよ 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Girls' Generation กันนะครับกับการคัมแบ็กครั้งใหม่ที่ในวันนี้เนี่ยได้มีการปล่อยรูป teaser image นะครับออกมาเซตแรกแล้วนั่นก็คือเซตของ Mr. Taxi ที่หลายๆคนเนี่ยรอคอยนะครับว่าจะเป็นการย้อนวัยหรือว่ากลับไปแต่งตัวเนี่ยเหมือนกับเพลง Mr. Taxi หรือว่าใช้คอนเซปต์ Mr. Taxi ซึ่งเป็นคอนเซปต์ของ Girls' Generation ที่เคยทำมาหรือเปล่า ในตอนนี้นะครับก็ได้มีการเปิดเผยรูปออกมาแล้วสำหรับ Mr. Taxi ของแทยอน leader จาก Girls' Generation นะครับแล้วก็ sooyoung ผู้ที่ได้รับตำแหน่งส่วนสูงของวงนะครับแล้วก็น้องซอ น้องเล็กของวงนะครับกับซอจูฮยอนหรือว่าซอยอนนั่นเองซึ่งสำหรับคอนเซปต์ Mr. Taxi ครั้งนี้นะครับสาวๆ Girls' Generation นั้นก็ได้กลับไปทำคอนเซปต์ Mr. Taxi อีกครั้งนะครับแต่ว่าเป็นคอนเซปต์ Mr. Taxi ที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่มีการมานั่งแต่งตัวเป็นคนขับรถแท็กซี่แล้วนะครับเพราะว่าในยุคนี้สมัยนี้สาวๆนั้นเนี่ยรวยพอที่จะสามารถขึ้นรถแท็กซี่ได้โดยไม่ต้องทอนเงินแล้วนะครับการกลับมาครั้งนี้กับคอนเซปต์ Mr. Taxi นะครับสาวๆ Girls' Generation นั้นกลับมาในคอนเซปต์ที่โตขึ้นกว่าเดิมมีความสวยความสง่าความนางพญามากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเซปต์นี้เนี่ยสาวๆสวยกันมากๆเลยจริงๆแทยอน sooyoung และซอยอนนั้นนะครับบอกเลยว่าสวยมากๆโซวอนหลายๆคนเนี่ยถึงกับหัวใจวายไปแล้วนะครับเมื่อเห็นลุคนี้ของทั้ง3สาวนำทีมมาด้วย leader อย่างแทยอนนะครับที่มาในชุดเซ็กซี่สีฟ้าซึ่งการแต่งตัวแบบนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นแทยอนเนี่ยจะแต่งแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับพร้อมกับงานเมคอัพที่ปังมากๆงานเล็บที่จึ้งมากๆนะครับแล้วก็งานเสื้อผ้าเนี่ยที่เป็นคอนเซปต์ที่เซ็กซี่มากๆเลยจริงๆแทยอนนั้นก็มายืนรอรถแท็กซี่นะครับในรูปแรกเนี่ยก็เป็นรูปของแทยอนนะครับที่ยืนอยู่ตรงคาเฟ่หรือว่าปั๊มน้ำมันแล้วก็มีการโพสท่าสวยๆหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีรถแท็กซี่ที่แทยอนเรียกมารับแทยอนเนี่ยก็มองเข้าไปที่รถแท็กซี่นะครับเหมือนกับมองมาที่พวกเราแล้วก็ขึ้นรถแท็กซี่ไปพร้อมกับจะโบกมือลาคนที่อยู่ด้านนอกตามมาด้วย sooyoung นะครับ sooyoung เนี่ยก็มีการถ่ายรูปคู่กันกับพื้นหลังที่เป็นเครื่องบินนะครับและก็ดูเหมือนว่าเธอนั้นกำลังลงมาจากเครื่องบินและก็มุ่งตรงมายังรถแท็กซี่ที่เรียกมาไว้และก็ขึ้นรถแท็กซี่ไปนะครับพร้อมกับมองกระจกข้างเหมือนกับว่ามองไปยังคนที่อยู่เบื้องหลังหรือว่าเรื่องราวในอดีตนั่นเองรูปเซตต่อมานะครับก็คือน้องซอหรือว่าซอยอนซอยอนของเรานั้นเนี่ยก็อยู่ในเมืองนะครับ background ด้านหลังเนี่ยเป็นรูปในเมืองนะครับมีความเป็น city มีความเป็นนิวยอร์กนะครับแล้วก็มีรถแท็กซี่เนี่ยเข้ามาจอดรับน้องซอที่ยืนรอรถอยู่และน้องซอเนี่ยก็ขึ้นรถไปเช่นเดียวกันพร้อมกับเปิดกระจกด้านข้างมองออกไปดูวิวเมืองด้านนอกนะครับแล้วก็เหม่อมองไปยังด้านนอกแต่ของน้องซอเนี่ยจะแตกต่างไปจากของพี่ๆทั้งสองคนก็คือมีจุดมุ่งหมายนะครับที่รถแท็กซี่เนี่ยไปจอดแล้วก็เปิดประตูให้น้องซอนั้นเดินลงรถแท็กซี่มาอย่างสวยงามอย่างสง่าเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าในฐานะของโซวอนเนี่ยหลังจากที่ได้เห็นรูปเซตนี้แล้วก็คือจึ้งแล้วก็ปังมากๆเป็น Mr. Taxi อีกหนึ่งเวอร์ชั่นที่โตขึ้นกว่าเดิม สวยขึ้นกว่าเดิม และสาวๆแต่ละคนเนี่ยก็ดูมีทิศทางมีจุดมุ่งหมายของตัวเองที่จะเดินทางไป ไม่แน่นะครับคอนเซปต์นี้เนี่ยอาจจะเป็นการเดินทางของสาวๆที่แยกย้ายกันไปแล้ว แต่ว่าในตอนนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งพร้อมกับการนั่งรถแท็กซี่คันเดียวกัน มายังที่เดียวกันที่เป็นจุดหมายที่นัดพบกันนะครับ อย่างแทยอนเนี่ยเธอก็อยู่อีกหนึ่งสถานที่เหมือนจะเป็นคาเฟ่และก็นั่งรถแท็กซี่ออกมานะครับ sooyoung เนี่ยก็เพิ่งลงจากสนามบินแล้วก็นั่งรถแท็กซี่ออกมาเช่นเดียวกัน และน้องซอเนี่ยก็อยู่ในเมืองหลวงนะครับและก็นั่งแท็กซี่คันเดียวกันมายังสถานที่ที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นการนัดเจอกันของสาวๆทั้ง 8 คนโดยรถแท็กซี่คันนี้นะครับแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งในจุดจุดเดิมที่มีโซวอนเนี่ยรออยู่ก็ได้นะครับนี่ก็เป็นการคาดเดาคอนเซปต์ Mr. Taxi ที่เราเนี่ยได้วิเคราะห์ออกมานะครับหลังจากที่มีการปล่อยรูปทีเซอร์เซตแรกในทีเซอร์คอนเซปต์ Mr. Taxi ของสาวๆ Girls' Generation นะครับกับการคัมแบ็กครั้งใหม่ในอัลบั้มเต็มชุดที่ 7 นะครับที่มีชื่อว่า Forever One นั่นเอง หลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอกันนะครับว่า4ทุ่มวันนี้นั้นจะเป็นรูปของใครกันบ้างนะครับจะเป็นอีก 3 สาวนะครับใครกันบ้างหรือว่าจะปล่อยมาทีเดียวเลยอีก 5 คน หรือว่าจะมีเพียงแค่ 3 คนแล้ววันต่อไปนั้นก็เป็น 2 คนแล้วก็รูปรวมนะครับยังไงก็มารอดูแล้วก็มารอติดตามกัน แต่ที่แน่ๆเนี่ยแฟนๆเหล่าโซวอนนะครับอยากเห็นลุคคอนเซปต์ Mr. Taxi ของทั้ง 8 สาวกันอย่างมากมายแล้วในตอนนี้สำหรับอัลบั้มของ Girls' Generation แล้วก็การคัมแบ็กครั้งนี้นะครับจะปล่อยออกมาในวันที่ 5 สิงหาคมนะครับทั้ง MV แล้วก็เพลงเลย เพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบเดบิวต์ 15 ปี ในเวลา 6 โมงเย็นของทางเกาหลีหรือว่า 4 โมงเย็นของทางบ้านเรานั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับอัลบั้มเนี่ยจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ โดยเพลงทั้งหมดในอัลบั้มเต็มชุดที่ 7 นี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 เพลงนะครับ ยังไงก็มารอดูกันดีกว่า ว่าจะออกมาเป็นยังไงและจะปังขนาดไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆในตอนนี้คอนเซปต์ Mr. Taxi นั้นได้ขโมยหัวใจแฟนๆได้กระชากหัวใจโซวอนกันไปอย่างมากมายแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้OMK K-POP นั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ ใครมีความคิดเห็นยังไง ชื่นชอบ Mr. Taxi ในรูปแบบฉบับใหม่ของ Girls' Generation กันมากแค่ไหนมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับจิกกะมืนสุยอนจีแดอันยอง